อ่า บ่อยากว่าของกูมา ไปเว้าอยู่ไกลมา พ่อแม่สร้างมาไว้ให้แล้วนะบางคนขี้คร้านบริหาร สรรหาคนเก่งๆไปบริหารให้ ผู้ลางคนอยากได้เมียเจ๊กเมียแจ๋วเอาไปอยู่ต่างประเทศ ไปหาเอาเมียเจ๊กเมียแจ๋วทั้งๆที่เจ้าของจดทะเบียนสมรสไว้คนไทย จดทะเบียนสมรสกับคนไทยแล้วไปจดทะเบียนกับประเทศเจ๊กประเทศแจ๋วไต้หวัน ขออนุญาตขาดเลยนะวะ อันนี้มาเพื่อนคนไทยได้ พ่อแม่สั่งมาให้แล้ว แต่ละสิ่งแต่ละอย่างบริหารเอาก่อนมันจะตายเพิ่นบอก ลูกคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเอาไปขายเอาไปเล่นมัด ไม่ได้กินหยัง ลูกหลานเลี้ยนหลนต่อไป ไม่ได้กินนี้ยัง ไทยกินเล็กก็แม่นไทยกินเล็ก เจ๊กกินดินคือก็อย่าว่า เข้าใจไหม นะ แล้วก็มาโกงมันที่นี่ มาโกงผู้นั้นผู้นี้มีแต่ลูกปืนแค่นั้นแหละเป่าหัวมันคนแบบนี้นะ เข้าใจไหมพ่อแม่สร้างอาชีพมาให้แล้ว ก็ต้องสานต่อไปนะ เข้าใจไหม นะ ลูกสาวงามหลายแพงหลายก็ ฟังเพลงสาวซาซา นะ บ่ต้องให้มันเฮ็ดอีหยังหรอกเวียก บ่ให้มันนอนกินที่คนไรอ่ะคนพิการ นะจำไว้ งานไปเฮ็ดงาน แล้วเป็นหนี้เป็นสินผู้ใดก็เบิ่งซะก่อนเวลาจะกู้เงินธนาคาร หรือว่านอกระบบในระบบเนี่ยไล่เบิ่งซะก่อนหนี้เจ้าของเท่าใด เด้อ จำไว้เด้อคนไทย